สวัส สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ก็คือบรรยากาศการทำโรงทานนะคะ ขนมปังกาแฟร้อนนะคะ ท่านผู้ชม คนชงก็มีแต่หน้าตาสวยๆนะคะ
ส่งส่งรูปให้ด้วยนะคะ มีแต่คนสวยๆค่ะชงกาแฟ
รูป
รูปให้ด้วยนะคะ
รูปละห้าร้อยนะคะ อยากได้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะของผู้คน ที่มายามเช้านะคะ ร่วมตักบาตรเนาะ